ค่ะ พบกับอาจารย์นัน Coach Master เอ็น แอล พี ใน Inspiration Podcast เทคนิคง่ายๆ เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ ค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพเป็นลูกจ้าง พนักงานเงินเดือน พนักงานรัฐวิสาหกิจ เจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก เจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ หรือนักลงทุน แน่นอนบางครั้งคุณอยากเปลี่ยนตัวคุณเอง อยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ที่ผ่านมาคุณมองแล้ว เอ๊ะ ทำไมฉันทำอะไรก็ล้มแหล ล้มเหลว ล้มแล้วล้มอีก ล้มแล้วล้มอีก เพราะว่าคุณก็มองดูย้อนกลับไปว่า หนึ่ง คุณไม่มีเป้าหมายชัดเจน สอง คุณเป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง สาม คุณเป็นคนที่ไม่รู้จักแบ่งเวลา สี่ คุณไม่รู้จักทบทวนวงล้อชีวิตของคุณ ห้า คุณอาจจะเอ่อไม่เคารพตัวเอง คุณอาจจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือคุณอาจจะไปดูคนอื่นเขาทำงานได้สำเร็จ แต่ฉันทำไมไม่สำเร็จ เลิกโวยวายนะคะ แล้วก็มาดูเทคนิคง่ายๆ วันนี้อาจารย์นันก็มีเคล็ดลับมาบอกว่า เทคนิคง่ายๆสำหรับเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คุณอยากประสบความสำเร็จ เทคนิคนี้ก็คือการตั้งเป้าหมายในชีวิตคุณให้ชัดเจน แค่คีย์สำคัญคีย์นี้คือง่ายๆ ตั้งเป้าหมายให้ชัด ที่ผ่านมาถ้าคุณไม่ชัดเจน จักรวาลก็ไม่สามารถจะชัดเจนกับคุณ คุณบอกจักรวาลว่าคุณต้องการเป็นผู้ประสบความสำเร็จ ต้องการเป็นเศรษฐี ต้องการให้คนเคารพนับถือคุณ แต่คุณยังไม่มีเป้าหมายชัดเจนในตัวเอง คุณยังบอกตัวเองไม่ได้ แล้วจักรวาลท่านจะส่งสิ่งต่างๆให้คุณได้อย่างไร บางทีคุณบอกไปบอกเชื่อรับ คุณก็รู้ว่าบอกเชื่อรับ คุณบอกเสร็จ คุณเดินทางไปอีกนิดหนึ่ง คุณก็ท้อ คุณบอกไม่เอาละ คุณเปลี่ยนใหม่ พอเปลี่ยนใหม่จักรวาลก็เริ่มให้คุณทุกครั้งที่คุณขอหรือคุณบอกจักรวาลก็ส่งของขวัญมาให้คุณทุกครั้ง แต่จักรวาลก็ตีวงล้อมคุณล้อมคุณพอคุณเปลี่ยนใจปุ๊บท่านก็สตาร์ทใหม่ ก็จุดเริ่มใหม่อีกเริ่มใหม่อีก มันก็ตามไม่ทัน คุณก็ตามไม่ทัน คุณก็ไม่ได้รับสักที ดังนั้นวันนี้เทคนิคง่ายๆ เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คุณต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนทำอย่างไร เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ เหมือนกับเค้กอ่ะ ก้อนเค้กเป็นเป้าหมายใหญ่ แล้วคุณก็ซอยแบ่งเค้กออกเป็นชิ้นเล็กๆ คำว่าเค้กชิ้นใหญ่เนี่ย ความนุ่ม ความหวาน ความอร่อย คุณซอยเป็นเล็กๆ มันก็เหมือนกัน ความหวาน ความนุ่ม ความอร่อย รสชาติเดียวกัน แต่เพียงคุณทำเป้าหมายเล็กๆก่อน แล้วค่อยขยับไปสู่เป้าหมายใหญ่ พอคุณทำเป้าหมายเล็กๆ ภารกิจสำเร็จ คุณก็ต้องชื่นชม ให้รางวัล ให้รางวัลกับตัวเองว่าฉันสุดยอด ฉันยอดเยี่ยม คุณให้รางวัลตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยขยับขึ้น ขยับ ขยับขึ้น เขาเรียกว่าเป้าหมายเราต้องสร้างระดับความเชื่อ ความเชื่อค่อยๆก้าวกระเถิบกระเถิบ แต่ถ้าคุณสร้างเป้าหมายใหญ่ตุ้ม ความเป้าหมายนั้นมันคุณก็ค้านกับตัวเองแล้ว โอ้ยมันไม่จริงอ่ะ ฉันอยากได้สิบล้านภายในปีนี้ พอคุณไม่เชื่อว่าสิบล้านคุณจะเป็นไปได้ จักรวาลก็ไม่สามารถจะให้คุณได้ เพราะคุณไม่ได้เชื่อ เพราะว่าสิ่งที่จะได้ก็คือบอกเสร็จแล้วก็เชื่อ ไว้วางใจ ไว้วางใจแล้วคุณก็ลงมือทำตามที่คุณไว้วางใจแล้วก็ได้ ดังนั้นต้องซอยจากสิบล้านมาเล็กๆ คุณต้องการอาเดือนละแสนเดือนละแสนนี่เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนที่คุณจับต้องได้ คุณก็มีความปรารถนาต้องการได้เงินเดือนละแสนที่เป็นไปได้ พอคุณเป็นไปได้ คุณมีความรู้สึก ความรู้สึกความนึกคิดต่างๆเนี่ยจักรวาลก็ให้ตามความรู้สึกตามความนึกคิด อาจจะไม่ได้พูดออกมาเพียงแต่คิดนึก ท่านก็ให้แล้ว จักรวาลก็คือซอสคือ God ที่สร้างสร้างโลกใบนี้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นพระเจ้าไม่ใช่ศาสนาใดศาสนาหนึ่ง แต่เป็นพระผู้สร้างโลก คุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล จักรวาลเป็นหนึ่งเดียวกับคุณ เพราะนั้นคุณจะต้องเลือกสร้างเป้าหมายเล็กๆ แล้วก็บอกจักรวาล จักรวาลคือตัวคุณ จักรวาลภายใน โลกภายในของคุณ คุณบอกโลกภายในเสร็จก็จะเชื่อมโยงกับโลกภายนอกพอคุณสร้างเป้าหมายเล็กๆแล้วเชื่อมโยงไปสู่เป้าหมายใหญ่ๆ คุณก็ลำดับตั้งเป้าหมายเสร็จลำดับที่สอง คุณต้องประเมินความสามารถของตัวเองด้วยคำว่า passion passion ว่าคุณมีความพึงพอใจมี passion ในงานนั้นไหม คำว่า passion คือตั้งใจทำงานหลงไหลทำงานสนุกเพลิดเพลินโดยไม่ดูเวลา แล้วไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยทำทีไรก็มีความสุขสนุกเบิกบาน สุขสนุกเบิกบานอย่างนี้คุณก็จะประสบผลสำเร็จว่าคุณทำได้ใจรัก แต่ถ้าเราทำแล้วเราไม่รักเราอึดอัดใจแปลว่าผิดทาง อันนี้ไม่ใช่ทางของคุณไม่ใช่เวของคุณ คุณจะต้องเริ่มทำใหม่ให้ไปสู่เป้าหมายนั้นนะคะ อันที่สาม ต้องมีความมุ่งมั่นจดจ่อแน่วแน่ในเป้าหมายนั้น ถ้าคุณแน่วแน่จดจ่อในเป้าหมาย พอเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆ คุณก็หาทางแก้ไข หรือไปถามกูรูถามผู้รู้ให้เขาช่วยชี้แนะ เหมือนกับคุณเดินทางไปเชียงใหม่ คุณเตรียมทุกอย่างแล้วเชียงใหม่คือเป้าหมาย พอคุณขับรถไประหว่างทางน้ำมันคุณหมด คุณก็หยุดรถข้างทางโดยที่คุณไม่ได้ตรวจตราว่าน้ำมันมันเหลือแค่ไหน พอน้ำมันหมดแล้วคุณก็ไปต่อไม่ได้ ดังนี้คุณก็ต้องหาวิธีแก้ เช่นจ้างมอเตอร์ไซค์ไปเอาน้ำมันมาเติมรถคุณ อย่างนี้คุณก็แก้ปัญหาได้ คุณก็เดินต่อไปได้ ให้จำไว้ว่า คุณอย่าล้มเลิกก่อน ความสำเร็จเนี่ย มันเกิดจากคุณล้มเลิกไป คุณก็เลยไม่สำเร็จ ไม่มีใครที่จะล้มเหลว แต่ล้มเลิกก่อนเท่านั้นเอง ใต้ปัญหาทุกอย่าง ใต้อุปสรรคทุกอย่าง นั้นคือความสำเร็จ เป็นการตอบโจทย์บอกคุณให้เกิดความพยายาม ความมุ่งมั่น ความจดจ่อ ความแน่วแน่ในเป้าหมายนั้น คิวคือเป้าหมาย แล้วเป้าหมายเล็กๆที่จะเดินตามไปถึงคิวที่คุณสร้างเป้าหมายใหญ่นั้น ถ้าประสบผลสำเร็จในแต่ละวันวันให้ชื่นชมให้ขอบคุณให้เฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองเก่งนะ คุณเก่งนะ คุณเก่งนะ เรียกชื่อตัวเองก็ได้ คุยกับจักรวาล คุยกับตัวเองให้สำเร็จ คุณคุยกับตัวคุณเอง คุยกับโลกภายใน บ่อยครั้งหรือนานแล้วที่คุณไม่เคยคุยกับโลกภายใน โลกภายในของคุณ จักรวาลภายในของคุณ เขาจะมีคำตอบ เขาจะสั่งสมความรู้อะไรเยอะแยะมากมาย แต่คุณไม่เคยถามใจตัวคุณ คุณไปถามคนอื่นร้อยคน คุณก็ได้ร้อยคำตอบ คุณก็เลยไม่รู้จะทำยังไง เพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆในการเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่นั้น คุณต้องมีเป้าหมาย แล้วก็มี passion แล้วก็ถามโลกภายใน ถามตัวคุณเอง เพราะว่าโลกภายในคือจิตเราเนี่ยเราจะต้องมาทางจิตด้วยนะคะ จิตใต้สำนึกเนี่ยเขาจะทำงานมีพลังถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้ที่คุณทำงานอยู่คุณใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ถ้าคุณใช้พลังภายในหรือจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกก็จะทำให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องหมั่นถามคุยแล้วก็พากันเฉลิมฉลองงาน หรือคุยกับเขาว่าขอบคุณนะที่ได้ช่วยเรามาตลอดช่วยฉันมาตลอด และวันนี้เรามาร่วมแรงร่วมใจกันลงมือทำในสิ่งใหม่ๆ เพื่อจะก้าวต่อขอบคุณที่คุณทำให้ฉัน อยู่ใน comfort zone ทำให้ฉันปลอดภัย แต่วันนี้ฉันอยากก้าวหน้าต่อคุณ เอาพลังของคุณมาร่วมมือกับฉัน เธอและฉันมารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็เดินหน้าต่อ นี่เราคุยกับจิตใต้สำนึกเรา วิธีคุยก็ส่องกระจกค่ะ ส่องกระจกมองตาตัวเองในกระจก แล้วเราจะเห็นอีกคนคนหนึ่งมาคุยกับเรา ซึ่งไม่ใช่ตัวเราเป็นจิตใต้สำนึกมาคุยกับเรา แล้วเราก็จูงมือกันไปสานฝันไปสู่เป้าหมายค่ะ นะ พอลำดับต่อไปพอมุ่งมั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่สี่ วางแผนให้ชัดเจน คุณและจิตใต้สำนึกคุณร่วมมือกันวางแผน วางแผนในการลงมือทำให้ชัดเจน อาจจะทำใช้กฎ ใช้กฎพาเรโต้ก็ได้ แปดสิบ ยี่สิบ อันไหนที่ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ผลลัพธ์ถึง แปดสิบ ทำสิ่งนั้นก่อน หรือเรียงลำดับความสำคัญก่อน แล้วคุณก็ทำตามหลักที่อาจารย์เคยพูดไว้ว่า เอ่อ โครงการ A B C D E ส่วนใหญ่จะเป็น A B C A ก็คือ อ่า ที่สำคัญและเร่งด่วนนะคะ B ก็คือสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน C คือให้คนอื่นทำแทนได้ หรือจ้างคนอื่นทำ คือเราให้เงินทำงาน เราไม่ใช่ทำงานเพื่อเงินนะคะ ต่อจากนั้น ข้อสุดท้ายคือข้อห้า คุณต้องลงมือทำทันที ไม่มีใครหรอกที่จะประสบความสำเร็จโดยไม่ลงมือทำ ที่อาจารย์เคยบอกไว้แล้วว่า สิ่งมหัศจรรย์ อักษรมหัศจรรย์ สี่ตัวที่กูรูระดับโลกเขาใช้กัน ทีฮาร์ฟเอเคอร์ก็ใช้ได้นำสิ่งนี้มาบอกพวกเรา ทำให้เราได้รู้ว่าอักษรตัวที่หนึ่งคือ T คือ thought thought คือการคิดที่ผ่านมาแล้ว อยู่คือความรู้สึกนั่นแหละที่อยู่เป็นโลกภายใน แล้วก็ความรู้สึก ทั้งความคิดและความรู้สึกเป็นโลกภายในของเรา เราต้องจัดการโลกภายในของเราให้มีความกระตือรือร้น แล้วจะส่งผลไปสู่โลกภายนอก โลกภายนอกก็คือผลลัพธ์ ผลลัพธ์เป็น outer world คือเป็นโลกภายนอก และทั้งสองสิ่งโลกภายในกับภายนอกมีสิ่งที่เชื่อม เป็นสะพานเชื่อมก็คือ A ตัว A คือ action การลงมือทำ จะทำเมื่อไหร่ ก็คือทำทันที ทำเดี๋ยวนี้ แต่คนที่ไม่สำเร็จในโลกนั้น เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาขาดตัวนี้ค่ะ ขาดการลงมือทำ ทำไมเขาไม่ลงมือทำ เพราะเขามีความกลัวค่ะ กลัว กลัวอดีต กลัวอนาคต กลัวปัจจุบัน เขากลัวไปหมด แต่คนที่สำเร็จในโลกนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก เขาสำเร็จ เขาก็มีความกลัว แต่เขาลงมือทำทั้งทั้งที่กลัว ดังนั้นวันนี้อาจารย์อยากให้ทุกท่านทุกคน อยากให้คุณ ลงมือทำ ทั้งทั้งที่กลัว แล้วลงมือตอนไหน ลงมือเดี๋ยวนี้นะคะ เพราะว่าบางครั้งคุณยุ่งจนตัวเป็นเกลียว งานบริษัทก็จะทำขายของออนไลน์ก็สนใจสมัครเป็นตัวแทนก็อยากเป็นฝึกเป็นผู้นำก็อยากเป็นสมัคร เอ่อ สมัครการออกกำลังกายก็สมัครอยากลดความอ้วนวางแผนทำขนมไปเรียนรู้ขนมอีก ทำอย่างนี้ เพราะว่าคุณไม่แน่ชัดว่าคุณจะกำลังทำอะไร ต้องการผลสิ่งไหนมากที่สุด สุดท้ายเขาเรียกว่า เอ่อ ความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอด คือไม่ได้อะไรสักอย่างเลย ดังนั้นวันนี้คีย์สำคัญที่อาจารย์มาบอกทุกคน มาบอกคุณด้วย คือตั้งเป้าหมายในชีวิตให้ชัดเจน ใครชอบพิมพ์ชอบ สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์โค้ชมาสเตอร์ เอ็น แอล พี ใน Inspiration Podcast สวัสดีค่ะ